สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายผ่านการเล่าเรื่องนะคะ จากไพ่ยิปซีที่เรา random ไปพร้อมๆกันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือรับเอาแนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปนะคะ วันนี้นะคะคอนเทนต์เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขารู้สึกเป็นห่วงคุณไหมนะคะ บางทีคุณอาจจะเงียบหายไปไม่ติดต่อนะคะ อยากรู้ว่าที่คุณเงียบหายไปเขารู้สึกเป็นห่วงเป็นกังวลบ้างไหมนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอไพ่นะคะทำนายแนวโน้มความรู้สึกของเขานะคะ ว่าเขารู้สึกเป็นห่วงคุณไหม ในช่วงที่แบบอาจจะไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่าคุณเงียบหายไป ไม่เจอหน้ากันนะคะ อาจจะเป็นเวลานานเนาะอยากรู้ว่า เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกเป็นห่วงไหมนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเดินทางหรือไปทำอะไรเพียงลำพังนะคะ อยากรู้ว่าเขา รู้สึกเป็นห่วงคุณไหมนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกเป็นห่วงคุณไหม เรามาดูเมสเสจไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูข้อความจากไพ่นะคะ ถ้าถามว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เป็นห่วงคุณไหมนะ ถ้าดูแล้วนะคะ เขารู้สึกเป็นห่วงคุณนะคะ เหมือนกังวลว่า เหมือนบางทีเขารู้สึกว่าทำไมไม่เจอคุณหรือทำไมปล่อยให้คุณไปไปเพียงลำพังทำอะไรเพียงลำพัง หรือว่าเดินทางหรือทำอะไรเพียงลำพังนะคะ เขามีความเป็นห่วงคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะเหมือนเขามองว่าการที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้วอ่ะคือมันเหมือนกับแบบคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับไม่กล้าที่จะทักท้วงไม่กล้าที่แบบ จะหักห้ามนะคะ ว่าอย่าทำโน่นนี่นั่นหรือบางทีนะคะอาจจะแบบว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณพูดง่ายๆว่าคุณดูเป็นคนที่แบบพอเขาเห็นแล้วเขารู้สึกเกรงใจจะถามว่าเป็นห่วงไหมเขาเป็นห่วงนะคะ แต่เขาเชื่อในการตัดสินใจของคุณนะคะ เหมือนกับแบบพอคุณได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วอะคือเขาอะเหมือนแบบห้ามยังไงก็คงจะห้ามไม่ฟัง อันนี้ก็คือในความคิดของเขาเนาะแต่ถามว่าเขารู้สึกเป็นห่วงคุณหนักมากแล้วก็กังวลนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ ถ้าหากว่าได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วอะเหมือนกับมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ หรือบางทีการที่คุณเงียบหายไปอะถามว่าเขาคิดถึงเขาเป็นห่วงเขาอยากจะพูดคุยอยากจะติดต่อคุณไหมเขาอยากนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเหมือนเขาเชื่อว่าการที่คุณตัดสินใจทำอะไรลงไปอ่ะคือแบบเหมือนว่าตัดสินใจแล้วใครก็ค่อนข้างที่แบบจะไปห้ามยากนะคะ คล้ายๆกับเขามองคุณว่าเป็นเหมือนกับลักษณะที่แบบน้ำไหลเชี่ยว คือตอนเนี้ยถ้าคุณจะทำอะไรหรือว่าจะหายไปหรือจะ เดินทางหรือทำอะไรเพียงลำพังนะคะ คือเขาจะไม่ได้ไม่ห้ามไม่อะไรแต่เขาจะแบบจะคอยเป็นห่วงแล้วก็กังวลนะคะ มันเหมือนกับแบบว่า คือเขาพร้อมที่แบบว่าจะคอยสนับสนุนคุณ คอยมองคุณดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ เขาแบบเหมือนแบบว่าถ้ามีอะไรคือเขาก็พร้อมที่จะ support คุณนะคะ ถ้าดูจากพลังงานที่ไพ่ให้เนาะ อีกอย่างหนึ่งเหมือนเขามองว่า คือไม่ว่าคุณจะ ต้องการอะไรจากเขานะคะ เหมือนแบบอยากให้เขาช่วยเหลือหรือว่ากลับมาติดต่อเหมือนแบบเขารออะตอนเนี้ยนะคะ เนี่ย ความรู้สึกของเขานะคะ เหมือนเต็มแบบคือแบบอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยกับคุณมากนะคะ ถ้าถามว่าเขาคนนั้นคนที่คุณน่ะคิดถึงอ่ะเป็นห่วงคุณบ้างไหมแคร์คุณบ้างไหมในช่วงที่คุณเงียบหายไป หรือช่วงที่คุณเดินทางไปไหนมาไหนเพียงลำพังนะคะเขาสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกคือเหมือนเขารู้สึกเสียใจที่ปล่อยคุณไป นะคะ ที่แบบบางทีอาจจะเสียใจที่แบบคือรู้สึกว่าคุณหายไปคุณไม่ติดต่อมานะคะ แต่ใดๆแล้วเหมือนความรู้สึกเขาก็คือแบบก็เมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วอะคือเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ความรู้สึกเขาเขาเครียดมากเขาเป็นกังวลนะคะ เพราะเขามองว่าการตัดสินใจของคุณหรือการที่คุณจะทำอะไรเหมือนกับแบบว่าเหมือนแบบมีความมุ่งมั่นอะคือถ้าหากว่าไม่อยากจะคุยตอนนี้ก็คือ นั่นสื่อถึงว่าคุณไม่ต้องการให้ใครรบกวน เขาก็จะรอแต่ถามว่าเขาเป็นห่วงเขากังวลเขาอยากพูดคุยกับคุณไหมเขาอยากนะคะเขารอการติดต่อจากคุณอยู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณเงียบหายไปไม่ติดต่อนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง คือความรู้สึกตอนนี้เขารอการติดต่อจากคุณนะคะ หรือถ้าคุณเดินทางหรือไปทำอะไรเพียงลำพังนะคะ ถามว่าเขาเป็นห่วงคุณบ้างไหมที่คุณไปไหนมาไหนเพียงลำพัง เขาเป็นห่วงนะคะ เขาเป็นห่วงเขาคอยสอดส่องดูคุณตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบคุณติดต่อกลับมา หรือว่าอยากจะให้เขาช่วยทำอะไร เหมือนเขายินดีพร้อมที่จะ ช่วย support คุณตลอดนะคะ เขาคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ message ที่ไพ่ขึ้นมาเนาะมองว่ามันเป็นไปในทิศทางที่แบบให้กำลังใจคุณแหละนะคะ ถ้าบางทีคุณรู้สึกนอยนะคะว่า เอ๊ะ ที่เราเงียบหายไปที่เราไปไหนมาไหนคนเดียวทำนู่นนี่นั่นคนเดียวตัดสินใจทำอะไรเพียงลำพัง หรือว่าอยู่เพียงลำพัง เขารู้สึกเป็นห่วงคุณไหมเขาเป็นห่วงนะคะ บางครั้งนะคะ เหมือนแบบว่า พอเขารู้ว่าคุณเงียบหายไป เหมือนเขาคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่ใดๆแล้วคือเขาเครียดเขากังวลเขาอยากให้คุณติดต่อกลับไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เขาคอยที่จะส่องคุณอยู่ทุกช่องทางแหละ เหมือนติดตามข่าวสารเวลาการติดต่อจากคุณนะคะ ถ้าคุณทำอะไรเพียงลำพังหรือว่าต้องการแบบ เขาเรียกว่าให้เขา support เขาก็พร้อมที่จะคอย support คุณนะคะ ตัวนี้ก็คือ message ที่ไพ่สื่อนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ ถ้าถามว่าเขาเป็นห่วงคุณไหมเขาเป็นห่วงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเงียบหายไป หรือว่าคุณทำอะไรเพียงลำพัง เดินทางเพียงลำพังนะคะ เขาอะรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็กังวล เขาพร้อมที่จะคอย support คุณ เขารอการติดต่อจากคุณ ใด ๆ แล้วที่เขาไม่ทักท้วงนะคะ ไม่อะ ติดต่อหาคุณก่อน เพราะเขาเชื่อในการตัดสินใจของคุณ เหมือนแบบว่าเมื่อคุณได้ตัดสินใจไปแล้ว คือเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะติดต่อนะคะ อยากจะพูดคุยกับเขานะคะ message เนี่ยสื่อถึงว่าเขารอการติดต่อจากคุณอยู่ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ ขอให้คุณส่งข่าวถึงเขานะคะ ตัวนี้ก็คือ message ที่ไพ่สื่อถึงนะคะ
ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะคะที่มีมาหลายร้อยพันปี เป็นการทำนายโดยใช้จิตและสมาธิระหว่างผู้ดูดวงและผู้ทำนายนะคะ ผู้ทำนายจะใช้วิชาที่ศึกษามาบวกกับประสบการณ์ เล่าเหตุการณ์จากไพ่ยิปซีที่เปิดขึ้นมาในแต่ละครั้ง สู่ผู้ที่มารับชม รับฟัง รวมไปถึงผู้ที่มารับบริการ ไม่แนะนำให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สติและสมาธิในการรับชม รับฟัง เพื่อนำเอาสิ่งที่ได้จากการรับฟังการทำนายทุกครั้งไปเป็นแนวทาง adapt ประยุกต์ใช้รวมไปถึงกำลังใจให้กับตัวท่านเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะเป็นเช่นไร อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คำทำนาย